นี่พวกเราหนีไม่พ้นกันจริง ๆ แล้วอย่างนั้นเหรอ ไม่ต้องกลัว ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะต้องตาย แต่เราก็จะตายเคียงข้างพี่ฮาว พลังงานสีฟ้า พลังงานแห่งดวงดารา พลังงานสายฟ้า พลังงานแห่งทันสวรรค์ ออกมากันให้หมดเลย
นี่มันเขาต้องการจะทำอะไรกันแน่นะ นี่มัน เฮ้อเขาคงจะตายไปแล้วงั้นสินะ งั้นก็ถึงเวลาที่ข้าต้องไปแล้วล่ะ
พี่ฮาว ในที่สุดท่านก็ตื่นแล้ว นี่พวกเจ้า เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ ท่านถามว่าเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ ก็ท่านน่ะ นอนหลับสลบไปตั้ง3 วัน 3 คืนเลยน่ะ อะไรกัน ข้าก็แค่เหนื่อยเกินไปและงีบหลับนานเกินไปหน่อยเท่านั้นเอง
หลับ3 วันมาเรียกงีบ หนักใจ
หากท่านสามารถรอดพ้นมาจากปีศาจกลืนกินได้ แสดงว่าท่านก็โชคดีมากๆแล้วล่ะ เอ๋ปีศาจกลืนกินอย่างนั้นเหรอ มันคืออะไรกันน่ะ จากที่หยานชิงอธิบายให้พวกข้าฟังคือ สิ่งที่บุตรศักดิ์สิทธิ์แห่งวิหารแห่งแสงใช้ นั่นก็คือปีศาจกลืนกินในตำนาน ฟังจากชื่อแล้วดูเหมือนจะมีพื้นหลังที่ลึกลับซับซ้อนมากเลยนะ นี่ไม่น่าแปลกใจเลย ถึงแม้ข้าจะใช้ตำรายาเสินหนง พลังงานสีฟ้า พลังงานดวงดารา และก็พลังงานสายฟ้า พวกมันก็ไม่สามารถกำจัดพลังงานที่ปีศาจกลืนกินติดเหลือค้างไว้ที่ร่างกายของข้าได้ แต่โชคดีที่ข้าสามารถใช้พลังงานจากทันสวรรค์เพื่อฟื้นฟูร่างกายได้อย่างสมบูรณ์ เช่นนี้แล้วหากพลังงานทันสวรรค์ของข้าเพิ่มพูนขึ้นแล้วก็ข้าก็สามารถจัดการเขาได้ในอนาคต
น้องหาวเจ้าเป็นยังไงบ้าง
พี่อูเทียนไม่ต้องกังวลไป ตอนนี้ข้าหายดีแล้ว
คนที่โจมตีเจ้ามันเป็นใครกันงั้นหรือ
ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร หากเจอกันครั้งหน้าข้าจะฆ่าเขาอย่างแน่นอน
ยังไงก็เถอะน้องหาว อีกไม่กี่วันเราก็จะแจกจ่ายเส้นชีพจรต้นกำเนิดแล้ว เจ้าคิดไว้หรือยังว่าเจ้าจะแบ่งให้กับกองกำลังไหนบ้าง
นอกจากพันธมิตรแห่งแสงแล้ว กองกำลังฝั่งมนุษย์ทุกกองกำลังจะได้รับการจัดสรรในครั้งนี้ รบกวนท่านเชิญพวกเขามาด้วย
ตกลง เดี๋ยวข้าจะจัดการตอนนี้เลย
3 วันต่อมา ทุกคน ตอนนี้ข้าขอแนะนำตัวเอกของเราในวันนี้ นี่คือเฟิงฮาว
พี่เฟิงไม่ธรรมดาจริงๆ สุดยอดไปเลย
ท่านพี่เฟิงช่างแข็งแกร่งมาก สามารถเอาชนะเผ่าหูหลิงได้ ข้าชื่นชมท่านจริงๆเลย
ข้าได้ยินชื่อเสียงของท่านมานานแล้ว และวันนี้ข้าก็ได้เห็นมันกับตา ช่างสมคำล่ำลือซะจริงๆ
ยายเอาลูกชิ้นมาขายซื้อยายหน่อยจ้า3 ลูก 10 บาท4 ลูก 20
สาบานได้ไหมว่านั่นขาย
ไอ้พวกเจ้าเล่ห์เหล่านี้ ส่วนหนึ่งไม่รู้จักพี่หาวมาก่อนด้วยซ้ำ ข้าไม่ได้มีความสามารถมากมายขนาดนั้น ข้าก็เพียงแค่โชคดีเท่านั้นเอง
ขอแสดงความยินดีกับพี่เฟิง
ขอแสดงความยินดีกับพี่เฟิง
เฮ้ยนั่นแมงอะไรทำไมตัวใหญ่จัง นั่นมันสมาชิกสองคนของเผ่าชิงหยู เป็นที่รู้จักกันในนามผู้เป็นที่รักของสวรรค์และโลก
ทำไมคนจากเผ่าจิงหยูจึงมาที่นี่กันล่ะ?